ฮะ ขอบคุณครับ นี้ มาที่นี่ครับครั้งแรกนะครับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ สนุกสนานมีความสุขมากทุกคนวันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆขอบคุณครับอากาศอาจจะร้อนนิดนึงนะครับแต่ถ้าได้ฟังเพลงเพราะๆจากพี่ๆศิลปินที่ผ่านมาแล้วน้องโอก็น่าจะช่วยให้ชุ่มชื้นให้เย็นใจบ้างนะครับขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณสำหรับมาลัยฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพลงต่อไปครับขยับจังหวะกันมาบ้างนะฮะเพลงนี้ฮะ ขอบคุณครับ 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 สนุกได้นะฮะขอบคุณครับโยกได้นะครับผมใครที่ยืนอยู่หรือนั่งอยู่นะจ๊ะ ขอบคุณครับ ขอเวลาสามนาที บอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใคร อยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่าโอ้ยขอบคุณครับ น้องรู้ไหมน้อง พี่รอ เวลา ร้อนควันตาวางรัก จะขอสมัครเป็นแฟนควันตา จะขอสมัครเป็นแฟนควันตา มีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม ขอบคุณครับ โอ้ทำไม น้องทำไมขอบคุณครับหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก ขอบคุณครับ อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ หากกวนใจน้อง ต้องขออภัยขอบคุณครับ รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆขอบคุณครับ วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา มีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม ขอบคุณครับ เมื่อไหร่มาอีกเมื่อนั้นแหละครับคุณแม่ น้องละเมอ รอพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป ขอบคุณครับ หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ขอบคุณครับ หากกวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันควันใจ ว่างจริงๆ วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา มีเวลาให้พี่ปีไหน จะมีเวลาให้พี่ปีไหน น่ารักมาก
ลีโออาทิ
ขอบคุณครับ
ตย์โอ้โหเอาขอเชิญ
โอ้โห ขอบคุณ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กขึ้นมาเซลฟี่กันหน่อยเชิญทุกทุกท่านเลย
ได้ครับ
โอ้โห วันนี้ชื่นใจจริง ๆ นะฮะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ชื่นใจมาก ๆ นี่คือภาพความประทับใจนะครับ เดี๋ยวเราจะเซลฟี่กันหน่อยบนเวที Network Check In ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะ โอ้โหเนี่ย คึกคักแบบนี้นี่เองนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าน้องลีโอนี่แบบว่าน่ารักจริง เอฟ ซี เยอะมากอ่ะได้เวลาถ่ายภาพด้านหลังเห็นทุกท่านเห็นทุกคนนะฮะอ่ะเซลฟี่กันหน่อย
ขอบคุณครับอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกับกิจกรรมของเรา Network Check In กดไลค์นะ กดไลค์นะ พร้อมแล้วหนึ่งสองสามกดไลค์เย้ mini heart mini heart หนึ่งสองสาม mini heart หัวใจได้หน่อย เย้ ยังไม่หมด ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอันดับหนึ่งชูเลขหนึ่งเย้ และสุดท้ายและสุดท้ายเกาหลีเกาใจหัวใจอยู่ที่แก้มมาเลย เกาหลีเกาใจค้างไว้ ความสนุกนี้ยังไม่หมดนะฮะ ส่งต่ออีกครั้งฮะลีโออาทิตย์เชิญเลยแม่ ลีโออาทิตย์ใจมาก ๆที่
ใช่
น้องลีโอนะฮะมาร่วมกิจกรรม
ชื่นใจ
Network Check In ที่ลูกทุ่ง Network จัดให้
ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเต็มที่จริง ๆน้อง
โอ้โหแม่แม่เยอะมากโอ้ชื่นใจชื่นใจ
โอ้โหชื่นใจเนาะ ชื่นใจมีความน่ารักนะครับสำหรับทุกๆคนที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งน้องลีโอทั้งพี่จอยแล้วก็ครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเรา
ครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อ่ะแน่ๆวันนี้สงสัยลีโอจะไม่ไปไหนแล้วนะ
ขอบคุณครับ
จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลีโอ
ฮะ จะอยู่
ครับ
เฮ้ยไปสิ
อุ้ย อุ้ย
เออโอ้แต่ว่าต้องบอกว่า ผมชื่นใจแทนน้องจริงๆนะที่แบบว่า
โอ้
ใช่ไหมฮะ
หลายต่อหลาย
ขนลุกเลย
ใช
คนรักน้อง
่
จริง
และพวกเราก็รักนะจริง
จริงเรารัก
ครับ
ใช่
และเพลงน้องลีโอเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะ
เรารักลีโอ
โอ้ ติดชาร์ต
ติดชาร์ตที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแรงมาก
ค่ะ
ครับผมยังไงไปเป็นกำลังใจไปขอเพลงน้องกันเรื่อยๆ
ที่
ค่ะ
นะครับ
สำคัญอะไรนะ
ยังไงฮะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยชาร์ตอันดับเพลง
อ่า
นั่นแหละฮะสำหรับในตอนนี้นะครับ
เพลงของน้องลีโอ
ตอนนี้ชาร์ตของน้องเพลงอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่า
นี่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้
ขึ้นขึ้นลงลง top five top
ดูนี่นี่นี่คน
หมดดวง
five
คนรายงานชาร์ต
ฤทัยหมดดวงฤทัยเออ
top five
คนรายงานชาร์ต
คอยรายงานชาร์ตว่าไง
คุณคุณรายงานชาร์ตหน่อยว่าเพลงว่าเพลงของน้องตอนนี้เนี่ยอันดับของน้องเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วจะได้บอกแม่แม่ให้แม่แม่เข้าไปดู
เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวดูของน้องนะ อ่ะ
เออ
เออ
โอเค ตอนนี้เพลงของน้องนะคะ น้องอยู่ที่อันดับที่เจ็ด
เอ
อ่า
หมดดวงฤทัยกับ
อ
Network เพลงฮิตติดชาร์ตนะคะ นี่คือชาร์ตประจำวันที่หนึ่ง
ค่ะ แต่คือ
ใช
มีนาคม
แต่คือว่าติดมานานมากแล้วอ่ะ
่
ใช่
ตั้งแต่อันดับหนึ่งเลยนะ
ลีโอ
อยากจะ
ชื่น
เออ
ให้แบบว่าติดอันดับขึ้นเรื่อยๆอีกนะ
ใจ
ขึ้นอีก
เนี่ย
ค่อยๆขยับขึ้น
ขึ้นอีก
อ่
ใช่ครับ
ช่วยกันไปขอเพลงนี้ในคลื่นของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกันได้ทุกช่วงนักจัด
า
อ่ะ
รายการเลยนะ
น้องลีโอครับวันนี้คำถามเดียวเลย
คำถาม
รู้สึกยังไงบ้างเชิญเชิญ
โอ้โห
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าวันนี้รู้สึกขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณเวทีของพี่ๆทุกคนนะครับผมชาวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกท่านเลยนะครับที่จัดเวทีดีๆอย่างนี้ให้ผมได้มาพบปะกับแฟนเพลงที่นี่เลยฮะ
อ่า ค่ะ
คือผมร้องจบแล้วยังถ่ายรูปไม่หมดเลย
นี่
อยากอยากได้ภาพอยากได้ภาพ
ชื่นใจ
ถ่ายได้เรื่อยๆ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีความสุขผมเชื่อเลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องได้พักผ่อนแล้วก็ฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ใช
ฮะเชื่อว่าหลายๆคนรักรัก
่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาคนนี้แล้วพวกเราก็รักเขา
รักรักรักแบบ
พวกเราก็รัก
จริง
หมดดวงฤทัยอ่ะ
น้อง
ๆโอ้โห
เออมันสมชื่อเพลงจริงๆนะคะ
หมดดวงรถหมดเลยอะ ให้หมดให้เต็มอ่ะ
เออ
ปรบมือดังๆให้กับลีโออาเท
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
เย
ะ
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องไปถ่ายรูปกัน้ต่อนะเออ
อ่ะเดี๋ยวเรา ถ่ายเอาถ่ายกับผมได้นะ
เออ
ไม่มีเลยอ่ะ
อันนี้ลีออที่แบงค์อะอะไรอะกตัญญูเหรอ
อ่ะเอาไปว่า ที่สุดนะ เอาทุกทุกท่านครับ
ครับ
กิจกรรมครั้งต่อไปผมโปรโมทเลยละกัน
อ่าได้เลย
เอาเลยเอาเลย
เออว่ามา
เดือนหน้าเดือนหน้า Network Check In
เมษาย น เออ
Network Check In เราจะไปที่ตลาดต้าน้ำ
ตลาดต้าน้ำสระบุรี
จังหวัดสระบุรี
สระบุรี
อ่าเราเจอกันแน่นอนนะผม
เออ
ใช่ครับ
บอกเลยนะ
ครับ
ติดตามความสนุกติดตามกิจกรรมที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะฮะ
ค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งอย่างนะฮะทุกทุกท่านครับอ่าบอกหน่อยวันอาทิตย์ที่หกเมษายน
ค่ะ ใช่ค่ะ
Network Check In
Network Check In หกเมษายนตลาดต้าน้ำสระบุรี
เจอกัน อ่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลน้องเต้ไหนมีรายละเอียดอะไรจะบอก
ครับผม ซึ่ง
ก็เดินทางไปแล้วครับผมตอนนี้นะจะกลับไปไปเล่นที่ ฉะเชิงเทรานะครับผม ก็ส่งได้แค่นี้นะครับผม
ได้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอ่าถ่ายรูปก่อนคุณแม่มา